ทำอย่างไรให้ฝ้าหายเองโดยไม่พึ่งยา การที่ทำให้ฝ้าหายเองโดยไม่พึ่งยาเนี่ยเป็นเรื่องยากมากพอสมควรนะคะ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเราปฏิบัติตัวให้เหมาะสม ฝ้าที่เป็นอยู่ก็จะสามารถจางลงได้เองค่ะ อย่างแรกนะคะ สองถึงสาม เดือนแรกเนี่ยให้หลีกเลี่ยงแสงแดดให้ได้มากที่สุด และใช้ครีมกันแดดให้เหมาะสมเพียงพออยู่ในระดับที่สามารถป้องกันได้ อย่างที่สองคือหลีกเลี่ยงเครื่องสำอางที่มีสารเคมีสูง เพราะสารเคมีทำให้เกิดอาการระคายเคืองต่อผิวทำให้เราเนี่ยสามารถเป็นฝ้าได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ อย่างที่สามนะคะ อย่าเข้านอนดึกและก็พักผ่อนให้เพียงพอ เพราะการนอนนะคะจะส่งผลทำให้ฮอร์โมนเพศและโกรทฮอร์โมนทำงานได้ดี จะทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรง เมื่อผิวแข็งแรงฝ้าก็จะจางลงได้เร็วขึ้นค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ลองเอาวิธีที่บอกเนี่ยไปปฏิบัติดูทั้งสามข้อนะคะ ในระยะเวลา สองถึงสาม เดือน ถ้าฝ้าเนี่ยยังไม่จางลงก็อาจจะเกี่ยวข้องกับความเสื่อมไปตามวัยได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะจำเป็นต้องมีตัวช่วยปรับสภาพผิวของเราให้แข็งแรงขึ้น โดยการทดแทนฮอร์โมนจากพืชค่ะ แล้วปัญหาฝ้าของเราเนี่ยที่เป็นอยู่ก็จะจางลงได้เองค่ะ ถ้าใครมีปัญหาฝ้านะคะ สามารถปรึกษาได้ที่ใต้โพสต์เลยค่ะ หรือใครอยากปรึกษาแบบส่วนตัวส่วนตัวสามารถทักไลน์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามกดหัวใจให้ช่องดีโตเจนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ